วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายประมูล ประเสริฐสุข ผู้บัญชาการเรือนจำกลางจังหวัดอุดรธานีได้เปิดเผยว่า ในขณะนี้ภาวะผู้ต้องขังที่เข้าสู่ในระบบเรือนจำมีมากขึ้น ความแออัดก็มากขึ้น ซึ่งเรือนจำแต่ละหลังมีมาตรการความจุที่นอนเอาไว้ โดยเรือนจำกลางอุดรธานี มีที่นอนความจุจุได้ทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อย คน รวมทั้งชายหญิง ปัจจุบันยอดผู้ต้องขังมีอยู่จำนวน สี่พันสอง คน
ซึ่งโดยปกติแล้วเรือนจำแต่ละแห่งเนี่ยก็จะมีมาตรฐานความจุที่นอนไว้มาตรฐานอย่างอุดรธานีของเราเนี่ยมีที่นอนโดยประมาณอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย คนทั้งชายและหญิงนะครับ พื้นที่นอนสำหรับผู้ต้องขังที่อยู่อย่างปกติใกล้เคียงแต่ข้างนอกที่สุดประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย คน แต่ณเวลานี้ผู้ต้องขังยอดณวันนี้ผู้ต้องขังในเรือนจำกลางอุดรธานีของเราเนี่ยมีอยู่ประมาณ สี่พัน สี่พันสอง คนฮะปัจจุบันนี้มี สี่พันสอง คน ซึ่งการที่จะอยู่จะต้องแออัดพอสมควร แต่ถึงอย่างไรแล้วแต่เราราชทัณฑ์เป็นฝ่ายที่ปฏิเสธในเรื่องการรับไม่ได้ ถึงมีอรรถคดีเข้ามาสู่ระบบราชทัณฑ์เราก็ต้องรับ การบริหารจัดการพื้นที่นอนก็ เท่าที่สามารถดำเนินกิจการได้ก็อยู่อย่างแออัดนะครับ
ส่วนใหญ่คดีที่เพิ่มขึ้นเป็นคดีอะไรครับ
คดีปัจจุบันนี้ก็คือเกี่ยวข้องกับยาเสพติดปัญหาเรื่องของยาเสพติดทั้งนั้นครับคือประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ
ตอนนี้ทั่วประเทศมีเรือนจำที่ว่ามีปัญหาแออัดเนี่ยประมาณสัก กี่จังหวัดครับ
ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะฮะที่จังหวัดที่มีอยู่ทุกเรือนจำนะครับทุกเรือนจำและทุกจังหวัดที่มีเรือนจำตั้งอยู่นะฮะ
โดยภาพรวมทั่วประเทศมีผู้ต้องขังจำนวน สามแสน กว่าคน แต่มีพื้นที่นอนจริงๆมีจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น คน ซึ่งปัญหาดังกล่าวทางกรมราชทัณฑ์ได้มีนโยบายลงจากภาครัฐ สู่กระทรวงยุติธรรมและกรมราชทัณฑ์ โดยบุคคลความผิดเล็กน้อยต่างๆ ก่อนพิจารณาโทษทางคดีต้องได้รับการประกันตัว แม้กระทั่งผู้ต้องขังที่ต้องโทษมาระยะหนึ่ง เข้าข่ายในการพักการลงโทษ ได้รับการออกไปอยู่ข้างนอกก่อนกำหนด ภายใต้เงื่อนไขของการควบคุมการประพฤติ สำหรับผู้ต้องขังในเรือนจำกลางอุดรธานีมีอยู่ สี่พันสอง คน เป็นชาย สามพันสามร้อยสามสิบห้า คน หญิงจำนวน หกร้อยยี่สิบห้า คน ส่วนผู้คุมเรือนจำมีข้าราชการ สิบหก คน และเจ้าหน้าที่จำนวน แปดสิบเก้า คน ก็อยากฝากถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ช่วยเข้ามาดูแลแก้ปัญหาในเรื่องนี้ด้วย